เมตาNews ครบสดทุกข่าว
ก็เปลี่ยนนะครับ ก็นั่นแหละ เหมือนเราก็ได้ เรียนรู้ไปพร้อมๆกับลูกอะไรเงี้ย หลายๆอย่างที่เรา มันเป็นสิ่งใหม่มากๆในชีวิตของผมนะเพราะว่าเราไม่เคยมีลูกอะไรเงี้ย แต่พอเรามีมันก็คือสิ่งพิเศษครับ อาจจะเหนื่อยมากๆในช่วงแรกแต่ว่า มันก็เป็นการเหนื่อยที่มีความสุข มันเหมือนกับที่ ทุกคนที่เคยมีลูกบอกเลยว่า มันจะมีความสุขนะมันจะเป็นช่วงเวลาที่ผ่านไปเร็ว เราต้องมีเวลาให้เขาเยอะๆซึ่งผมก็พยายามที่จะมีเวลาให้เขาเพราะว่า ผมก็อย่างที่เล่าให้ทุกคนฟังว่าก็จะแบบ พักงานละครอะไรเงี้ย พักงานที่เป็นแบบการถ่ายทำยาวๆไปก่อนช่วงประมาณสัก 5-6 เดือนแล้วพอทุกอย่างเริ่มลงตัวแล้วอย่างเงี้ยเราก็อาจจะเริ่มกลับมารับงานปุ๊บๆๆครับ
มาเราไปเที่ยวมาด้วยแล้วเป็นแบบอย่าง
ใช่ เป็นทริปยาวของเขาครั้งแรกก็คือจริงๆแล้วเราตั้งใจว่าเราอยากจะไป พักผ่อนที่ภูเก็ต แต่ไปมามันก็ยาวไปเรื่อยๆครับ เราก็ ถือว่าเป็นการ เดินทางครั้งแรกด้วยกันกับลูกแล้วก็แฟนภรรยาเนี่ยก็รู้สึกว่า มันก็เป็นการพักผ่อน ของเราด้วยในช่วงเดือนแรกที่บอกเลยว่าแทบจะไม่ได้นอนเนาะ พอเริ่มเข้าเดือนที่3เนี่ยมันก็เริ่มแบบว่าโอเค เขาเริ่มรู้ตัวตนเนาะว่าเขาแบบว่า ฉันมาอยู่ที่โลกมนุษย์แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ เริ่มนอนเยอะขึ้น ทุกอย่างมันก็เริ่มแบบว่า ลงตัว แล้วเวลาเดินทางมันก็สนุก มันก็คงแบบว่ามีเหนื่อยบ้างแหละใช่ไหมแต่ว่าสุดท้ายมัน เราได้ออกจากบ้านบ้างเราได้พาภรรยาไปเห็น ธรรมชาติ ให้เขาได้พักผ่อนบ้างเนี่ยผมว่า มันก็ทำให้เขาได้รีแลกซ์อะไรเงี้ยแล้วก็แบบโอ้ไม่งั้นถ้าอยู่แต่บ้านตลอดผมว่าเครียดนะ คือตัวเยอะแต่จริงเราก็แค่พร้อมตั้งรับในทุก เหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นแหละเพราะว่าด้วยความที่เราเป็นพ่อเป็นแม่เนาะ มันก็คือเราก็มีหน้าที่ต้องดูแลเขาให้ดีที่สุด อะไรเงี้ยก็ ของเยอะ ใช่ไหมเพราะพอลูกยังเล็กอยู่ของก็จะเยอะหน่อย แต่เราก็ มันทำให้เราเรียนรู้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้ของที่มันได้ใช้จริงๆหรือว่าอะไรแบบ ถ้าเราเดินทางกับเขาจริงๆหรืออะไรเงี้ย มันก็อาจจะไม่ได้เยอะขนาดที่เราเตรียมไป
อันนี้ไปมาทั้งหมดกี่วัน
ผมไปมา20 กว่าวัน
กี่จังหวัด
รถเอง
กี่จังหวัด
ทั้งหมดอ่ะก็ทุกจังหวัดที่ลงภาคใต้อ่ะ
คือไล่ไล่ใต้
ก็คือตั้งแต่กรุงเทพอ่ะ
แวะหมดทุกจังหวัด
ทั้งหมดที่เป็นด้ามขวาน
ที่เป็น
ทุกจังหวัดเลย เบตง
อุ้ย
แล้วระหว่างทางมีงอแงมาถึงปะ
หลับ
<laughs>
ปรึกษาหมอ เขานั่งคาร์ซีทได้6 ชั่วโมงยาวๆก็ได้ แต่ก็แนะนำว่าสัก2 ชั่วโมงเพราะจริงๆเขาต้องกินนมอยู่แล้วแล้วผมเป็นคนแบบเหมือนหวานเย็นน่ะขับไปเรื่อยๆพัก เที่ยวอะไรอย่างเงี้ยใช่คือเราจะพยายามแบบว่าเป็นทริปที่ relax จริงๆได้ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวจริงๆเงี้ยจะไม่ให้ทรหดเราไปเองนึกออกไหม เราแบบว่าไปค่อยๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ความรู้สึกการที่มีน้องมากับการตอนสมัยที่ยังไม่มีเราแตกต่างกันเยอะเลยแบบ
คือเราตอนแรกเราก็รู้สึกว่าเราแบบ เฮ้ยเราจะทำยังไงว่าปกติ เวลาเราไปเที่ยวอย่างเงี้ยเราก็อยากจะมีเวลาที่เราได้ไปเที่ยวใช่ไหม แต่พอเราพาลูกกับภรรยาไปด้วยอย่างเงี้ย มันก็เหมือนกับว่าเราอาจจะไม่ได้เที่ยวแบบเต็มที่ แต่เราต้อง เที่ยวด้วยแล้วก็ดูแลครอบครัวด้วยเพราะเนี่ย มันก็จะมีมันถึงต้องใช้เวลาหลายๆวันไงเพราะถ้าไปแป๊บเดียวเนี่ยมันคงเหนื่อยมากแต่พอมันไปหลายๆวันเนี่ย ก็จะมีเวลามากขึ้น ลูกหลับใช่ไหมก็จูงมือออกไปทะเล
เออ
เข็นลูกไปด้วยนั่งหลับอยู่ไงเข็นลูกไปด้วยแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ ดีแหละดีแหละ
อย่าง3 เดือนที่ผ่านมามันมีอะไรที่มันว้าวๆในชีวิตรู้สึกว่าไม่น่าเชื่อเลยว่าเฮ้ยเราไม่น่าเราผ่านตรงนี้มาได้
พอ
มันว้าวทุกช่วงนะเพราะว่า มันว้าวแต่ช่วงแรกก็คือเขาออกมาได้ไงนะเพราะว่าเขาอยู่ในท้องวิกกี้ใช่ไหม
เออ
แล้วออกมาอุ้มเงี้ยที่เขาออกมาแล้ว ตัวเขาใหญ่อ่ะแล้วก็ถามคุณอุ้มท้องได้ไงเนี่ยใช่ไหม แล้วพอเขาเริ่มพัฒนาการอะไรมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย มันจะว้าวขึ้นทุกวันน่ะ ทุกเช้าจะมีเรื่องใหม่ๆของเขาเริ่มมองเริ่มแบบอ้อแออ้อแอเริ่มพูด เริ่มมีพัฒนาการต่างๆเราก็รู้สึกว่าดีจังที่ในช่วงเวลาเนี้ย
นี่
เรา
มาแล้ว
ในช่วงเวลาเนี้ยมีช่วงเวลานี้
ดีจังเวลาเนี้ยช่วงเวลาที่ไม่ร่วง
ใช่ นี่แหละครับ นะ คือ ผมคิดว่าทุกๆครอบครัวก็อยากจะมีช่วงเวลานี้แต่บางครอบครัวอาจจะต้องทำงานนะอะไรอย่างเงี้ย ก็เขาจะมีวิธีการของเขาแต่เราอ่ะคือด้วยความที่ เนาะเราทำงานมาเยอะมาก เรามีลูกได้จังหวะที่โอเคเราพอพักได้ เราก็เป็นจังหวะที่ดีแล้วเราก็ได้อยู่กับเขาแบบว่าเต็ม
ที่เวลานี้เราไม่ได้เลี้ยง
ๆไม่มีครับ
คือทำไมถึงตัดสินใจไม่ทำเลี้ยงกันเองสองคน
ก็คุยกันนะว่าแบบ เรามาลองกันก่อนไหมว่าเราไหวหรือเปล่าเนี่ย ถ้าไม่ไหวจริงๆก็ค่อยมาคุยกัน step ต่อไปแต่ณตอนนี้ก็คือรู้สึกว่าโอเคอยู่ โอเคอยู่ ถ้าในวันที่ติดภารกิจกันจริงๆอะไรเงี้ยก็จะมีอาม่าคือคุณแม่ ของวิกกี้ก็จะมาช่วย บ้างแต่ว่าก็น้อยครับ
ที่จริงหลายคนการก็โครงการล้างก้นลูกสำหรับเราปัญหา
ไม่ครับผมหน้าที่ผมเลย คือสลับกัน ผมว่านี่แหละมันคือสิ่งที่ ผมว่ามัน ผมไม่ได้รู้สึกเลยนะว่าเป็นเรื่องที่ยากเพราะจริงๆผมเพราะนะผมเลี้ยงน้องหมาตั้ง5 ตัวผมว่าเก็บสูบเก็บฉี่เขามาตั้งแต่เขาเด็กๆจนเขาโตใช่ไหม ลูกเราที่ไม่ต้องพูดถึงเลยนี่ลูกในสายเลือดอ่ะ กินยังได้เลยครับ
อืม
กินแล้ว
กิน กิน
รัก
เลย
ไม่มีแบบ ฮ่านี่เลยเหรอ
เออ
ช็อต
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ภาพขึ้นมาเลยนะ
ไม่ช็อต คือเราไม่หรอกคือ
เออ
ไม่สิคือ มัน ไม่ได้น่ารังเกียจเลย
เออ
เราก็เห็นเราก็จะเช็ดก้นเรา
อ่า
ทำไมก้นลูกมันสบายสบาย
เออ มันแบ่งหน้าที่กันชัดเจนนะคะพี่เวียร์ใครทำอะไรหรือเวลาไหน
หน้าที่ที่เราทำไม่ได้ ก็จะเป็นฝั่งคุณแม่จัดการเรื่องของการให้นมเรื่องของการ
ไม่นม
อะไรต่างๆที่เป็นคุณแม่เนี่ยส่วนเรื่องอื่นๆเช่นจับเลย เล่นด้วยอาบน้ำ ทุกอย่างก็คือจะคอยช่วย support เขาหมดแล้วก็จะสลับกันดูแลเปลี่ยนเพื่อนก็สลับกัน ผมว่าผมก็เปลี่ยนว่าเฮ้ยเราทำทุกอย่างแล้ว
อ่ะแล้วเวลาสวีทกันสองคนเพราะว่าแม่อาจจะมีตอนหลังคลอดอารมณ์แบบอย่างเงี้ยคือไม่มี
เวลาสวีทกันสองคนก็จะพยายาม ให้มันมี moment นั้นอยู่เรื่อยๆเพราะว่าด้วยความที่ เหมือนพอจะสวีทแล้วอ่ะมันก็
มันตื่นเหรอ
มันเหมือนตลกเลยอ่ะลูกก็แบบว่าตื่น หรือแบบว่าจะแบบ คือจริงๆแล้วมันกลายเป็นเรื่องที่ รองลงมาจากการเลี้ยงลูก แต่ความรู้สึกของผมก็คือมันก็ต้องมีอยู่ตลอด อะไรอย่างเงี้ยเรื่องของการแบบมีหวานกันบ้างอะไรเงี้ย
ไม่ครับแต่มันก็มีดราม่าแบบชาวเน็ตเขาไม่เลี้ยงลูกอะไรอย่างเงี้ยไม่มีครับ
โอ้มันเป็นเรื่องปกติครับซึ่ง แต่ละคนก็มีวิธีการเลี้ยงลูกแต่ละบ้านที่แตกต่างกัน แล้วเด็กแต่ละคนก็มีนิสัยที่เขาได้มา หรือบุคลิกต่างๆเด็กตั้งแต่เกิดก็ไม่มีใครเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่า เราเอาวิธีที่เรารู้สึกว่าเรา เหมาะกับครอบครัวเรา ง่ายที่สุด คือเราก็รับฟังนะบางทีแต่จริงผมก็ไม่ค่อยได้อ่าน ก็มีเพื่อนมีแม่มีอะไรเงี้ย ก็จะแนะนำก็จะสอนเราอย่างเงี้ยเขาก็บอกนะว่า แต่เอาจริงนะก็ เลี้ยงกันเองเถอะอะไรอย่างเงี้ยเลี้ยงไปเลยเพราะว่า แต่ละบ้านก็มีการเลี้ยงลูกไม่เหมือนกันเด็กแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยอย่าง วิลินก็เลี้ยง
ถ้าเลี้ยงง่ายนี้ต้องมี
ก็ แหมก็อยากมีนะ อยากมีแต่ว่ามันได้มีช่วงระยะเวลาพักฟื้นเพราะว่าเราผ่า
ไม่คือเรางานและงานละครเรางานแสดงเราระวังแผนยังไงบ้างหลังจากที่ลูกเขา6 เดือนแล้ว
โอ้จริงๆผมมีภาพยนตร์อยู่แล้วที่จะต้องเริ่มถ่าย ช่วงประมาณกลางปีไปแล้ว หนึ่งเรื่อง แล้วก็ งานละครก็น่าจะเป็นหลังจากนั้น อะไรอย่างเงี้ยครับก็ยังไม่ได้แบบวางแผนอะไรชัดเจน
ที่เองไปลูกอีกคนที่สองจะเป็นผู้หญิงจากได้ผู้หญิงนะครับว่าอะไร
ก็คุยกันอยู่ครับคุยกันอยู่กับพิกกี้ว่าแบบยังไง คือมันเหมือนกับว่า หลายๆคนบอกถ้ามี ก็เหนื่อยทีเดียวใกล้ๆกัน เพราะถ้าห่างกันมากแล้วอาจจะแบบว่า
ช่วงวัย
มันอาจจะแบบว่า ฉันชิลแล้วอ่ะลูกโตแล้วเลยถ้าจะกลับไปมีสักคนหนึ่งอาจจะแบบไม่อยากแล้วตอนนั้นก็เลยคิดว่าถ้ามีก็ให้ต่อเนื่องกันใช่ครับ
ติดกัน อย่างใจเองจากผู้หญิง
ของผม ถ้ามีผู้หญิงก็อยากมีผู้ชายใช่
อ่ะพี่เราฝากหนังได้ค่ะ
ได้ครับก็บ้านเช่าบูชายัญ
ค่ะ
Home for Rent นะครับผมก็เป็นภาพยนตร์แนว เขย่าขวัญแล้วกันยังไงดีอ่ะมันเป็นภาพยนตร์ที่เป็นเรื่องของลัทธิอะไรอย่างเงี้ย ที่คน ให้เช่าบ้านซึ่งเราไม่รู้เลยว่า ผู้เช่าเนี่ยที่เข้ามาในคราบแบบว่าดูดีคุณหมอหรืออะไรแบบเนี้ยแล้วมาเช่าบ้านเราอยู่แล้วก็ไม่ได้ต่อรองเรื่องราคา เราก็เชื่อใจและสุดท้าย มันก็เกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันที่แบบว่าเฮ้ย เขาเอาบ้านเราไปทำพิธีไสยศาสตร์บูชายัญ เรื่องมันน่ากลัวมากอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในครอบครัว ของเราอะไรเงี้ยซึ่ง มันก็มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง มันเป็นแรงบันดาลใจจากการที่เกิดขึ้นจริงแล้วก็นำมา ร้อยเรียงแล้วก็เล่าขึ้นใหม่ด้วยสไตล์ของจิต
พี่เรียกแบบเมื่อกี้ตอนแถลงข่าวแบบเศร้าๆซึ้งๆอันนี้คือ อินกับบทป่ะคะ
อ๋อใช่ครับมันเป็นใน character
อ๋อ
อ๋อ
ทุกคนบอกว่า
นึกว่าเป็น method
ทำไมเหมือนน้ำตาจะไหล
ไม่ไม่ไม่ง่วงด้วย
จริงๆไม่ต้องเล่าทุกเรื่องหรอกนะ
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคเอาพี่เวียก็ผมนิดนึงครับพี่เวียก็นิดนึงครับ